รักเจ้าสาวคำเอ๋ย นุ่งแดงห่มแดงเอ๋ยรักเจ้าสาวคำเอ๋ย นุ่งแดงห่มแดง ดอกคำมันยิ่งแพงสาวน้อยจะห่มสีชมพู ดอกคำมันยิ่งแพงสาวน้อยจะห่มสีชมพู เจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่งไปให้ใครดู แต่งไป ล่อชู้ เขาก็รู้อยู่เต็มใจ เจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่งไป ให้ใคร ดู แต่งไป ล่อชู้ เขาก็รู้อยู่เต็มใจ รักเจ้าสาว
อ้าวสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแนะนำการปฏิบัติขับร้องนะครับ ในบทเพลงตับเย็นย่ำนะครับ ตอนนี้นะครับได้เดินทางมาถึงเพลงที่สองแล้วนะครับ คือเพลง สาวคำนะครับ จากครั้งแรกครั้งที่สองเราเรียนเพลงเต่าเฮไปแล้วนะครับ อ้าววันนี้เราจะมา เรียนในเพลงสาวคำนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อ่าสาวคำ อ่าโอเคนะครับ เมื่อสักครู่ที่นักเรียนได้ยินนะครับ ตอนต้น อ่าวิดีโอนะครับ ก็คือเป็นเพลง สาวคำนะครับ ที่มีบทร้องว่ารักเจ้าสาวคำเอ่ยนุ่งแดงห่มแดง นะครับ ดอกคำมันยิ่งแพงสาวน้อยจะห่มสีชมพู เจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่งไปให้ใครดู แต่งไปล่อชู้เขาก็รู้อยู่เต็มใจ รักเจ้าสาวคำเอ่ยนุ่งเขียวห่มเขียว เดินไปคนเดียวที่สะพานในไกล จะไปทางนี้หรือจะไปทางไหนนึกรักอยากได้นะเจ้าสาวคำเอ่ย ก็ไม่ได้มีความหมาย ลึกซึ้งอะไรก็เป็นความหมายตรงๆนะครับ ก็พูดถึง สาวน้อยสาวคำ นะครับกับสาวคำก็คือเป็นคนนี่แหละนะครับ อ่าก็การแต่งคงแต่งกายพูดถึงเรื่องการแต่งกายต่างๆนะครับ เอาละมาเข้าสู่ทำนองของเพลงสาวคำ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามท่อน และจะเล่นสองเที่ยวนะครับก็คือเที่ยวแรกและเที่ยวกลับ อ่าเอามาแปลงเป็นโน้ตก็จะได้ดังนี้นะครับ ง่ายๆไม่ค่อยมีเอื้อนอะไรมากมายนะครับ จบจากเต่าเฮมาอย่างที่ครูอธิบายไปแล้วนะครับเราก็จะเป็นการเฮ แล้วก็ส่งมาสาวคำ เฮ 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 ตีก็จะรับ น้อยน้อยทอรอรำปั๊มปั๊มตะระรำทำทำแล้วก็ร้อง รักเจ้าสาวคำเอ่ย นุ่งแดงห่มแดง เอ๋ยรักอ่าตรงนี้มีคำว่าเอ๋ยติดมาหน่อย อ่าอย่าลืมร้องเอ๋ยด้วยนะครับ นุ่งแดงห่มแดง ขอโทษ ตรงนี้ลงก่อนจังหวะเป็นอย่างนี้นะเอาใหม่นะ รักเจ้าสาวคำเอ๋ยนุ่งแดงห่มแดงเอ๋ยรักเจ้าสาวคำเอ๋ย นุ่งแดง ห่มแดง อ่ามีเอื้อนแทรกอยู่นิดนึงตรงนี้ นุ่งแดง นุ่งแดง ห่มแดง อ่าตรงนี้ก็เป็น ลงก่อนจังหวะทั้งคู่เลยเอาใหม่นะครับอีกทีหนึ่งท่อนที่หนึ่งผู้หญิงก็ร้อง รักรักเจ้าสาวขึ้นไปอีกออกเทปหนึ่ง รักเจ้าสาวคำเอ๋ยอย่างนี้นะครับ อ่าเอาใหม่หนึ่งสองสาม รักเจ้าสาวคำเอ๋ย นุ่งแดงห่มแดงเอ๋ยรักเจ้าสาวคำเอ๋ย นุ่งแดง ห่มแดง นี่นะนักเรียนทำเอื้อนชัดๆนะครับ ต่อไปท่อนที่สอง ดอกคำอ่ะ ร้องไปเลยนะครับติดกันเลยสามท่อนนี้ไม่หยุดนะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ว่ามันก็จะเว้นตามจังหวะที่มันเว้นนั่นแหละนะครับห้องไหนไม่มีก็เคาะไปเปล่าๆนุ่งแดง ห่มแดง ดอกคำมันยิ่งแพง สาวน้อยจะห่มสีชมพู ใช่ไหม มันคือการร้องซ้ำอ่ะ อ่าท่อนก็คือเนี่ยมันเนื้อร้องเดียวกันแต่ว่าทำนองมันเปลี่ยน อ่า สูงเที่ยวนึงต่ำเที่ยว เหมือนเต่าเฮก็เหมือนกันนะครับอ้าวเอาใหม่นะ ดอกคำมันยิ่งแพงสาวน้อยจะห่ม สีชมพู ดอกคำมันยิ่งแพงสาวน้อยจะห่ม สีชมพูแบบนี้ ดอกคำมันยิ่งแพงสาวน้อยจะห่ม สีชมพู นะครับ ต่อไปท่อนสาม เจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่ง ไปให้ใครดู อีกรอบนะครับบรรทัดที่หนึ่ง ช้าๆนะครับ เจ้าก็มี ผัวแล้วจะแต่ง ไป ให้ใครดู อ่า นักเรียนสังเกตลมหายใจเองด้วยนะครับบางครั้งถ้าเกิดว่าครูไม่ทำสีให้นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าอ๋อตรงนี้มันน่าจะพอแล้ว นะครับต้องหายใจเข้าไปใหม่ได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยว ไม่เอ่อวรรคต่อไปลมไม่มีจะร้องนะครับ เอาใหม่นะ เจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่ง ไป ให้ใครดู แต่งไป ล่อชู้ เขาก็รู้อยู่เต็มใจ เจ้าก็มี ผัวแล้วจะแต่งไป ให้ใครดู แต่งไป ล่อชู้ เขาก็รู้อยู่เต็มใจ มีบรรทัดมีท่อนสามท่อนเดียวนะครับที่ อะไร ร้องมาจบบรรทัดที่สองแล้วกลับไป ซ้ำบรรทัดที่หนึ่งนะครับนอกนั้น ไม่มีเพราะว่านักเรียนจะเห็นว่าอันเนี้ย เนื้อเพลงทั้งสองบรรทัดเนี่ยมันซ้ำกันเห็นไหมซ้ำกันยกเว้นท่อนสามบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองมันไม่มันมันต่างกันเพราะฉะนั้นเวลาจะซ้ำ มันก็ใช้หลักการเดิมคือการซ้ำซ้ำ อันนี้จะซ้ำยังไงเอาซ้ำก็คือต้องกลับขึ้นไปใหม่นะครับแบบนี้ เจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่ง ไป ให้ใครดู แต่งไป ล่อชู้ เขาก็รู้อยู่เต็มใจ เจ้าก็มีผัวแล้ว จะแต่งไปให้ใครดู แต่งไป ล่อชู้เขาก็รู้อยู่เต็มใจ แบบนี้นะครับ อ้าว โอเคก็เที่ยวแรกจบ แบบนี้ ต่อไปเที่ยวที่สอง เที่ยวที่สองมันก็จะใช้ทำนองเดิมนั่นแหละ นะครับแต่ว่าเนื้อเพลงก็เปลี่ยนไปอย่างที่ครูอ่านให้ฟังตอนแรก รักเจ้าสาวคล้ายๆกันเลย อ่าไปนะ รักเจ้าสาวคำเอ่ยนุ่งเขียวห่มเขียวเอ๋ยรักเจ้าสาวคำเอ๋ย นุ่งเขียว นุ่งเขียวอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวนะขอแก้นิดนึง รักเจ้าสาวเอ๋ยนุ่งเขียวห่มเขียว อ่าไม่มี นะครับไม่มีเอื้อนเหมือนรอบแรกอ่านุ่งเขียวห่มเขียวร้องตรงๆเอาใหม่นะ รักเจ้าสาวคำเอ๋ยนุ่งเขียวห่มเขียวเอ๋ยรักเจ้าสาวคำเอ๋ย นุ่งเขียวห่มเขียว แบบนี้นะครับ ผู้หญิงก็ร้องเสียงขึ้นไปอีกออกเทปหนึ่ง รักเจ้าสาวคำเอ๋ยนุ่งเขียวห่มเขียวแบบเดียวกันนะครับนักเรียนใช้เสียงของนักเรียนนะครับแยกแยะนะครับ อ้าวต่อไปท่อนที่สอง เดินไป คนเดียว ที่สะพานนายไกร เดินไป คนเดียว ที่สะพาน นายไกล แบบนี้ นายไกล นายไกลคือใครของมันเป็นชื่อสะพานนะสะพานชื่อว่าชื่อสะพานนายไกล เดินไป คนเดียว ที่สะพานนายไกล เดินไป คนเดียว ที่สะพานนายไกล แบบนี้ นะครับ ต่อไปข้อที่สาม จะไป ทางนี้หรือจะไป ทางไหน นึกรัก อยากได้ นะเจ้าสาวคำเอ๋ย จะไป ทางนี้หรือจะไป ทางไหน นึกรัก อยากได้ นะเจ้าสาวคำเอ๋ยจบนะครับ อ้าว ทบทวนใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับแต่แรก อ่ารอบนี้ ร้องไปเลยนะครับแต่นี้จนจบไปสองสองเที่ยวนะครับ น้อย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  รักเจ้าสาวคำเอ๋ย นุ่งแดงห่มแดงเอ๋ยรักเจ้าสาวคำเอ๋ย นุ่งแดง ห่มแดง ดอกคำมันยิ่งแพงสาวน้อยจะห่มสีชมพู ดอกคำมันยิ่งแพงสาวน้อยจะห่ม สีชมพู เจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่ง ไปให้ใครดู แต่งไป ล่อชู้เขาก็รู้อยู่เต็มใจ เจ้าก็มีผัวแล้วจะแต่งไป ให้ใครดู แต่งไป ล่อชู้ เขาก็รู้อยู่เต็มใจ อ่ารอบเที่ยวที่สองเที่ยวกลับนะครับ รักเจ้าสาวคำเอ๋ยนุ่งเขียวห่มเขียวเอ๋ยรักเจ้าสาวคำเอ๋ย นุ่งเขียวห่มเขียว เดินไป คนเดียว ที่สะพานนายไกร เดินไป คนเดียว ที่สะพานนายไกร จะไป ทางนี้หรือจะไป ทางไหน นึกรักอยากได้ นะเจ้าสาวคำเอ๋ยจะไป ทางนี้หรือจะไป ทางไหน นึกรักอยากได้ นะเจ้าสาวคำเอ๋ย จบนะครับสาวคำมีเพียงเท่านี้ อ้าว ก็ง่ายๆนะครับ ทั้งสองเที่ยวนะครับมีเที่ยวแรกกับเที่ยวกลับ นักเรียนก็ไปจด เนื้อเพลงจดโน้ตออกมานะครับใส่ตารางโน้ตให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยๆต่อไปทีละวรรคทีละวรรคนะครับค่อยๆจำไป อพอจำได้ทั้งเพลงแล้วนักเรียนก็ซ้อมตาม อรอบสาธิตในรอบสุดท้ายที่ครูทำเอาไว้ทั้งเพลง นะครับซ้อมบ่อยๆนะครับแล้วก็ จะทำให้เราจำได้เองนะครับเอาละโอเควันนี้ก็จบแค่นี้นะครับไปพบกับครูในชั้นเรียนนะครับสวัสดีครับ